จำบ่ได้คือกัน
ผู้เฒ่าน่ะว่าเกิดวันอาทิตย์มื้อเลือกตั้งผู้แทนว่าซั่นจำ
วันอาทิตย์มันก็เป็นวันที่ยี่สิบห้า
ตามบัตรประชาชน
เลือกตั้งผู้แทนจำได้ว่าซั่น
เป็นวันที่ยี่สิบห้าคันเดือนมกรา
ถ้าเขาถามว่าแม่นพระแท้บ่แท้แล้ว อยู่กับหลวงพ่อผมถ่ายวิดีโอไว้
หืม ใช่ยัง
ถ่ายไปเบิ่ง คำหมากเดี๋ยวสิเอาไปอั่นเลี่ยมไว้อยู่ครับ
ใช้ระปากกา
ปากกาอยู่ไสล่ะบาด นี่บ่
ซื้อมา
นี่ๆๆนะครับ พี่ครับอยู่เทิงพี่วันเกิดบ่อยู่เทิง พี่พี่
วันอาทิตย์ อันหนึ่ง เก้าครั้ง เดือนสอง ปียังหลัง
ปีเถาะครับ มันปีเถาะบ่บุล่ะตัวโบราณ เถาะรึขานบุล่ะ
ที่ขออันนะ
เนี่ยผมเขียนผิดตัวนี้ต้องเติมเลขหกนำยี่สิบหก ครับเติมเลขหกใส่
ลงวันที่ยี่สิบห้าแล้ววันอาทิตย์
อ๋อครับ
เขียนของมัน
อ่ะตัวนี้หาไว้ตัวนี้เดี๋ยวผมเขียนตัวนี้ให้
ปีหยังพศ
พศ
สิบห้า
สิบห้าครับ
เปิดกลับคืน ตอนนั้นสิบแปด
สิบห้าเบิ่งผมสิหาให้ เปิดไว้อีก สิบสี่เออเปิดมาพี่อีกสิบห้าอ่าเดือนใดบัด
เดือนพฤษภาคม
สิบห้าเดือนพฤษภาพี่พี่พี่วันที่หยัง
อืม วันที่สิบแปด
สองพันห้าร้อยสิบห้าโอ้พี่
วันที่สิบแปด
สิบห้าพฤษภาพี่
เอาเขียนลง
เดือนพฤษภา
นี่ดิ เขาคือเขาคือไล่ตั้งแต่เมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาโอ้มันสิเป็นเดือนหนึ่งเดือนอัน
ต้นนี้ก็นาเดียวกันเนี่ย
หน้าเดียวกันอันเดียวกันนี่แหละพี่พี่พฤษภาวันที่หยัง
พฤษภาสิบแปด
สิบแปดสิบแปด
นี่คือเบื้องสุดเบื้องซ้ายสุด
แม่นบ่
วันที่
โอ้พี่พี่สายสูตรพี่วันที่สิบแปดเอา
ก็เบื้องมาให้มันคือข้องมัน
สิบแปดพฤษภานี่ พฤษภาห้าหกหนึ่ง แม่นอยู่บ่โอ้บ่แม่น ห้าหก เดี๋ยวจั่งให้หลวงพ่อเบิ่งเดี๋ยวผมเขียนก่อน
สิบแปดพศสิบห้า
ครับ
ใช่หรอ
<laughs> อ่ะเรียงไฟให้แล้ว
ที่ไหนเบิ่งไปดูสิ นั่นที่พศสิบห้า
ซื้อหยังก็
บุญจันทร์ หงคำ
จัน จันทอทหารรอเรือการัน
ทอรอกะลัน หงหอหีบทบฤษีงองู
อาชีพทำนาเนาะ
ทำมา
บิดา
นายมนหงคำ
นี่ เขียนผิดล่ะปู่
สระอูด้วย
เขียนผิด
อิหยัง
ผมผัดมาเขียนนามสกุลใส่มารดาบ่เป็นหยังน้อ
อืม
เขียนลงใต้เรียกขาที่นามสกุล
แม่ชื่อหยังเกาะ
นางหนูหงคำ
หนู
ครับ นอนนอนหนู สระอู
วันที่สิบแปดวันที่
เลขที่บัตร
ครับ
เลขที่บัตรประชาชนจำได้บ่
เดือนหยังบัด
พฤษพฤษภาคมครับ
บุญจันทร์ กัตตธัมโมบ่
กัตตธัมโม
คำแปล คำแปลว่า
อ่า
แปลว่าหยังครับหลวงพ่อกตะธัมโม
จักแล้ว
กตะธัมโม พระกรรมวาจาจารย์
วันหยังวันเกิด
วันจันทร์ครับ
ห้ามีนาคมหกสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ห้าสิบเนาะ อายุเนาะ
อืม
คือบ่มีวันจันทร์กตะธัมโมเขียนลงจั่งใด
เดี๋ยวครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมเบิ่งในยู อันนี้ YouTube ก็ได้ครับ เบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้ครับหลวงพ่อ มีอยู่ครับคำแปล เบิ่งสิเบิ่งให้กตะธัมโมหลวงพ่อเบิ่งอันนี้เลยครับ